สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลลแนนเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นคูโบต้า MU 5501คันนี้นะครับผม สภาพนางฟ้าครับจดทะเบียนปี 61 นะครับผมคันนี้ หน้าผานยังสวยๆเลยครับ แกงกันชนยังไม่บุบเลยนะครับผม ดอกยางสภาพ 90%ครับ รถสวยๆครับผมภาพนางฟ้าคันนี้ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาคูโบต้า MU 5501 นะครับผม ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม รถคันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์เป็นข้างหลังเป็นผาน7นะครับผม ผาน7ตัวรถสีสันเดิมครับ มีเก็บคานล่างเล็กน้อยนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับผม คูโบต้า MU 5501 นะครับผมรถคันนี้มาในราคา 565,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม 565,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าสนใจนะครับโทรมาตามเบอร์นี้นะครับผม 0813655970 0816055237 นะครับ และอีกเบอร์หนึ่งนะครับผม 0986232342 นะครับ อ่ะเรามาฟังเสียงการทำงานคันนี้กันเลยครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดีครับ ตอบสนองไวมากครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ไม่หอนไม่เชครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผม สนใจรถคันนี้นะครับผม MU 5501 นะครับผม รถคันนี้มันราคา 565,000 บาทเท่านั้นเองนะครับพูดคุยราคาต่อรองกันได้ผมทักเพจร้านมาได้แล้วก็เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel ด้วยนะครับแล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ